สวัสดีค่ะ ท่านผู้ร่วมเสวนาทั้ง 4 ท่านนะคะ แล้วก็ผู้ชมทางบ้านผ่าน Facebook Live ของกฟผ.นะคะ วันนี้ดิฉันจิราพรศิริคำค่ะ ก็ยินดีที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องการพัฒนานวัตกรรมของกฟผ.นะคะ ในเรื่องของนวัตกรรมช่วยลดโลกรวนนะคะ รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคต อันนี้ก็เป็นธีมงานที่ทางพวกเรานะคะ คาดหวังว่าจะช่วยพี่น้องประชาชนได้รับอากาศที่บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ในส่วนของ ท่านวิทยากรที่ได้พูดถึงในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาตินะคะ จากยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีทางกระทรวงพลังงาน เราก็จะมีทางภาคนโยบายนะคะ ที่กระทรวงได้มีนโยบายทางด้านของ 4D1E นะคะ ก็คือ Decarbonization Digitalization Decentralization Deregulation และ Electrification ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นภาพรวมที่ส่งสะท้อนไปสู่ในการพัฒนาโรงไฟฟ้า ระบบส่งไฟฟ้า และก็สังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของประชาชนชาวไทยนะคะ สิ่งที่กฟผ.เราได้พยายามที่จะร่วมตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมที่เราพูดถึงก็คือ EGAT Airtime นะคะ EGAT Airtime ก็เป็นสิ่งที่เรา ร่วมกับทางหลายภาคส่วนในการพัฒนา แพลตฟอร์มนะคะ และรูปแบบในการดำเนินการเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิต แล้วก็คุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นยุทธศาสตร์ของความกฟผ.ในเรื่องของยุทธศาสตร์เพื่อ โอเคค่ะ เป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของพวกเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็หลายท่านคงทราบมาแล้ว EGAT Airtime Times คืออะไร Time T ตัวแรกก็คือ Tree and Tourism นะคะ ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของ ต้นไม้นะคะ ซึ่งเรามีการนโยบายในเรื่องของปลูกป่า 1 ล้านไร่ในอีก 10 ปีข้างหน้านะคะ อันนี้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ชัดเจนเพื่อจะสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะ ตัว I ก็คือ Innovation ที่เราพูดถึงกันวันนี้นะคะ Innovation ในส่วนของคุณภาพอากาศ เราร่วมกับหลายภาคส่วนในการพัฒนาในการทำ Co-creation เพื่อทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมและก็สังคมของเราให้ดีขึ้นนะคะ แน่นอนค่ะ M Monitoring ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมีการตรวจวัดมีการวางเซ็นเซอร์ต่างๆตัวนี้เนื่องจากเรามีโครงการ Sensor for All นะคะทำให้วันนี้เราทราบว่าวันนี้ PM 2.5 มี จำนวนมากเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่มีโครงการนี้เราก็ไม่สามารถที่จะตรวจติดตามคุณภาพอากาศได้อย่างที่เราอยากจะทราบ แล้วก็เพื่อวางแผนป้องกัน แล้วก็ลด emission หรือ PM 2.5 ต่างๆ ให้มันดีขึ้นนะคะ ตัว E ตัวสุดท้ายที่เป็น EGAT Air Times ก็ในเรื่องของ education แล้วก็ engagement นะคะไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่กฟผ.แล้วก็ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกคนนะคะ ช่วยกันที่จะดำเนินการตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คืออยากจะให้เห็นภาพใหญ่นะคะว่ากฟผ.ร่วมกับภาคีเครือข่ายใครบ้างในการพัฒนา EGAT Airtime นะคะที่เราเรียกเรามีการติดตั้งเซ็นเซอร์ควบคุมทั่วประเทศนะคะร่วมมือกับพันธมิตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาจจะกล่าวได้ไม่หมดก็ไม่ว่าจะเป็นในโครงการแรกที่เราทำนะคะในการติดตั้งเซ็นเซอร์กับทาง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็พลังงานจังหวัดของกระทรวงพลังงานนะคะรวมทั้งการเคหะจากนั้นเราก็จะมีโครงการต่อเนื่องมาในเรื่องของ Sensor for All ที่ร่วมกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมีโครงการร่วมกันกับหน่วยงานที่ดูแลทางด้านข้อมูลที่เราพูดถึงนะคะจะมีการรวบรวมข้อมูลไม่ว่าจะผ่านทางกรมควบคุมมลพิษในเรื่องของ GISTDA นะคะแล้วก็ทาง NT เองที่เราร่วมกันในวันนี้นะคะทุกคนก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการ จัดทำข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลมอนิเตอร์ข้อมูลแล้วก็มีการส่งผลไปสู่ถึงการบริหารจัดการเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นในอนาคตนะคะ ทีนี้ในส่วนของภาค demand ที่เราพูดถึงนะคะว่าภาค demand จะทำให้คุณภาพอากาศของเราจากภาคผลิตไฟฟ้าตัวนี้แหละค่ะเป็นซอสที่สำคัญในเรื่องของ emission ที่มีผลกับสิ่งแวดล้อมแต่กฟผ.เราเองเราไม่ได้ละเลยตรงนี้นะคะเรามีการบริหารจัดการในสิ่งที่ทำให้สิ่งแวดล้อมที่ของเราดีขึ้นโดยในเรื่องของโรงไฟฟ้าเองเราก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆในการตรวจวัดคุณภาพอากาศที่ได้ดีกว่ามาตรฐานนะคะในส่วนของ transmission หรือระบบส่งเองเราก็มีการมอนิเตอร์ตรวจวัดในเรื่องของพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าของเราด้วยนะคะนอกจากนี้ในเรื่องของ demand การใช้ไฟฟ้าเราก็จะมีโปรแกรมต่างๆในเรื่องลดหรือเพิ่มประสิทธิลดการใช้ไฟฟ้านะคะเพิ่มประสิทธิภาพอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมของเรานะคะและบูรณาการแอปพลิเคชันต่างๆในการปรับตัวทีนี้ในส่วนของภาคผลิตเองเนี่ยค่ะหรือเรื่อง supply ปัจจุบันนะคะกระทรวงพลังงานเรามีนโยบายทางด้านในของประเทศไทยเราเองด้วยในเรื่องของ Carbon Neutrality ทุกคนก็คงทราบกันดีนะคะว่า COP26 มีเป้าหมายที่จะ ลดการปล่อย emission ต่างๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ Carbon Neutrality ก็คือธีมหลักในการวางแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศในอนาคต ดังนั้นกฟผ.เราเองก็จะมีการส่วนร่วมในเรื่องการพัฒนาตรงนี้ก็คือการทำทางด้านภาค demand ก็คือเพิ่ม EV อันนี้ก็เป็นนโยบายชัดเจนจากทาง กระทรวงนะคะว่า เราจะมีการเพิ่มปริมาณความใช้ไฟฟ้าจากรถ EV มากขึ้นเพื่อลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมก็คือลด PM 2.5 ในภาคขนส่งนะคะในส่วนของตรงนี้ในเรื่องของโรงไฟฟ้าเองก็จะมีการเพิ่มโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนเข้ามามากยิ่งขึ้นเพื่อส่งผลให้ประเทศเราสามารถเข้าสู่ carbon neutrality ได้เร็วที่สุดนะคะ ส่วนของพลังงานหมุนเวียนที่จะเข้ามานี้ กฟผ.เราเองเป็นคนดูแลระบบไฟฟ้านะคะ เราก็พยายามที่จะ provide แล้วก็ให้ทุกคนที่เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนสามารถจ่ายไฟเข้าระบบได้ แต่การจ่ายไฟเข้าระบบนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต แล้วก็การไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพวกเราทั้ง 3 คนมีการดูแลระบบไฟฟ้าเพื่อให้เกิดความมั่นคง และมีเสถียรภาพนะคะ ในการทำตรงนี้ เราก็จะมีการ พัฒนาในเรื่องที่ทุกคนทราบว่าก็คือในเรื่องของ Grid Modernization นะคะ Grid Modernization ตัวนี้เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องดำเนินการนะคะ เพื่อรองรับการเข้ามาจำนวนมากของพลังงานหมุนเวียนในอนาคตนะคะ เรามีการปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ ที่เราจะเรียกว่าคือ RE forecast นะคะ ก็คือการ พยากรณ์ว่าพลังงานหมุนเวียนที่จะเข้ามาในระบบมีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะมีคำ RE Control Center นะคะ ก็คือจะมีการวางแผนแล้วก็ Operation ในการสั่งจ่ายไฟฟ้าได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ในการรับไฟตรงนั้น ระบบส่งของเราก็จะต้องมีการทำให้มันเป็น digitalize มากขึ้นตามภาคนโยบาย จริงๆ แล้วเทคโนโลยีมันมานะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องมาในเวลาที่เหมาะสมในราคาที่เหมาะสมด้วย ดังนั้นในการทำ digital substation นะคะ transmission technology ต่างๆ ก็จะเข้ามาในอนาคตนะคะ ตรงนี้เองเราเป็นที่ทราบว่าพลังงานหมุนเวียนมันเป็นพลังงานที่ ไม่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุด เพราะฉะนั้นในการบริหารจัดการระบบไฟฟ้าในด้านของ Grid Modernization เราจะมีการเพิ่ม Battery Energy Storage System เข้ามา เพื่อทำให้ระบบไฟฟ้าเรามีเสถียรภาพมากขึ้น จ่ายไฟให้มีความ ต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น Grid Modernization นะคะ นอกจากนี้แล้วมันก็จะมีระบบอื่น ๆ ที่พวกเราพยายามที่จะใส่เข้ามาเพื่อให้ประเทศของเราสามารถรองรับ พลังงานหมุนเวียนเพื่อสร้าง สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น และในอนาคตก็หวังว่ากฟผ.เองแล้วก็ทีมงานนะคะก็จะดูแลตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ ขอฝากไว้อีกนิดนึงค่ะก็ในเรื่องของ supply ที่เราพยายามที่จะมีพลังงานหมุนเวียนในระบบมากยิ่งขึ้น มีระบบไฟฟ้าที่ดีมากขึ้น มี Grid Modernization System ที่เรากำลังจะพูดถึงนะคะ ตรงนี้ส่งผลให้คุณภาพอากาศของเราดีขึ้นแน่นอนนะคะ ในเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการทำอย่างไรก็ตามนะคะกฟผ.เรายินดีนะคะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมการดูแลสภาพอากาศให้ดีขึ้นนะคะ อันเป็นผลงานจากงานวิจัยและพัฒนารวมถึงการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ของกฟผ.แล้วก็ภาคส่วนภาคีมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่มาร่วมกันทำนะคะ และมีการจัดการข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการสื่อสารภาคนโยบายสู่การปฏิบัตินะคะ ในการจัดการในการบริหารด้านสิ่งแวดล้อมในทุกมิติ ทุกกลุ่มของผู้มีส่วนได้เสียของประเทศนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ ก็สามารถที่จะช่วยลดและช่วยจัดการปัญหาฝุ่น และก็สิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 ที่เป็น ประเด็นของเราในทุกวันนี้นะคะ อีกทั้งยังสามารถทำให้ ประเทศเราบรรลุ ตามเป้าหมายที่จะเป็นสังคมคาร์บอนต่ำหรือ Low Carbon Society และ สุดท้ายนะคะสามารถบรรลุสู่เป้าหมายการเป็นประเทศที่มี ความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือเราที่เรียกว่า Carbon Neutrality ในอนาคตค่ะ อันนี้ก็ส่งผลตาม motto ของกฟผ.ของเรานะคะว่า เรากฟผ.จะพยายามสร้างสรรค์ส่งเสริมในเรื่องของนวัตกรรมพลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตที่ดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณดร.จิราพร ศิริคำ